วิ่งดีพี่แถวนี้
อ่าแล้วแต่บางช่วงครับ
แล้วแต่บางช่วง
ใช่ เขตนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
วิ่งก็ไกล
วิ่งอ๋อโซนนี้วิ่งไกลมากเลยนะ
ใช่เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าผมให้พี่สามร้อยพี่
อุ้ย
ผมให้พี่เลยสามร้อย
อุ้ยเยอะไปครับเยอะไป
ไม่เยอะเอา อ่ะพี่สามร้อย อันนี้ผมให้พี่ไปกินเลยผมสั่งให้พี่กิน
ฮะ
ให้พี่กินด้วยครับสวัสดีพี่ เรียกรอพี่นี่แหละ ครับโอเคพี่ไปเลยนะครับ ซิ่งมาเลยพี่
ฮะ
ซิ่งมาเลย วิ่งอยู่แถวไหนอ่ะ
ก็อยู่แถวเนี้ยครับตอนนี้ก็ไปทางไทรน้อย
อ๋อ อ่าวิ่งดีไหมพี่โซนแถวเนี้ย หรือไม่รู้เลย
มันมันไกลมันเป็นระยะเลย
มันไกลนะ
ใช่
เท่าไหร่พี่นี้
ร้อยสี่บาทครับ
ร้อยสี่บาท ให้พี่สามร้อย
เฮ้ยทำไมฮะ
ให้พี่เลยข้าวไปกินด้วย
ทำไมพี่ไม่เอา
ให้ให้เอา
ไม่เอาพี่
เอาไปเลยผมให้เลยสามร้อยโอเคพี่นะสวัสดีครับ
อ๋อครับพี่โอ้ขอบคุณครับ
ครับโอเคสวัสดีครับ วิ่งดีไหมพี่โซนนี้ ดีไหม
ไม่ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอโอ้โห
พอดีผมอยู่ทาง
ทางไหนพี่
ทางบางใหญ่ครับ
อ๋อ
ผม
เท่าไหร่พี่อันนี้
เรา หนึ่งร้อยสี่บาทครับ
หนึ่งร้อยสี่บาท ผมให้พี่สามร้อย
ครับพี่
ให้ค่าวิ่งพี่เลยสามร้อยข้าวเอาไปกินเลยพี่
โอ้
เอามาพี่ครับครับเอาไปกินเลย
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคพี่นะครับ เอามา ที่โทรเมื่อกี้นะ ที่โทรเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ผมมาเข้าห้องน้ำ
อ๋อวิวโทรเมื่อกี้อะไรไหม เท่าไหร่พี่มา
แปดสิบครับ
แปดสิบ อ้าวให้ติปพี่เลยสามร้อย ให้พี่ไปกินด้วย
ฮะ
ให้พี่ไปกินด้วย
เอ้า
สั่งให้พี่กินให้สามร้อยเลย
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับผม
ครับพี่